สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำเค้กง่ายๆกันค่ะ เป็นเค้กสไตล์ตุรกีที่แท้ทรู แต่ว่ารสชาติมีนาบอกเลยนะ ว่าเหมือน brownies เนื้อฉ่ำ เป็นเค้กเนื้อฉ่ำนะคะ สไตล์ brownies แต่ว่าทำง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องมีช็อกโกแลตเราก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็น งานเลี้ยง งานปีใหม่ งานคริสต์มาส หรืองานวันเกิดมีนาขอแนะนำเค้กตัวนี้ค่ะ ตกแต่งได้เรียบหรูดูดีมีชาติตระกูลและทำง่ายสุดๆ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มกันเลยไหมคะ ตัวนี้เป็นเค้กตุรกีที่แท้ทรูนะคะ ซึ่งเด็กๆชอบมาก เรียกว่าภาษาตุรกีเรียกว่า ıslak cake นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกเค้กฉ่ำไข่ไก่จ้า ไข่ไก่นะคะ อุณหภูมิห้องก็ดีค่ะ หรือถ้าใครขี้เกียจเอาออกมาจากตู้เย็นเลยก็ได้ ไข่อุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะทำให้ตีขึ้นเร็วมากกว่า เร็วตีขึ้นนะคะ ตีฟูเร็วกว่าไข่เย็น มีนาใช้ไข่ เอาออกมาจากตู้เย็นไม่โกหกกันนะ ขี้เกียจรอ 3 ฟองค่ะ เบอร์2 เบอร์1ก็3ฟองได้ แต่ว่าดูเนื้อเค้กเอาเติมแป้งเอา เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ย1ถ้วยตวง เกือบเกือบ1ถ้วยตวงก็ได้ ใครชอบหวานก็ใส่1ถ้วยตวงนะคะ ใครไม่ชอบหวานนะ ก็ใส่เกือบเกือบ1ถ้วยตวง คราวนี้ที่สำคัญก็คือเราจะตีค่ะ ตีไข่กับน้ำตาลเนี่ยให้เขาขึ้นฟู ให้พอแบบว่าเป็นฟองขาวนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ มีความขาวฟูแบบนี้ แบบนี้อ่ะ ขาวฟูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีนาจะเติมนมค่ะ อันนี้คือสูตรตุรกีที่แท้ทรูนะ ใครถามว่า เปลี่ยนสูตรไปใช้อันนี้อันนี้ได้ไหม มีนาบอกเลยว่าทำตามสูตรเขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเค้กตุรกี เขาทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเนาะ นมค่ะ นมเนี่ยจะเป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ 1ถ้วยตวง ถ้าใครอยู่ตุรกีนะ มีแก้วน้ำตุรกี แนะนำให้ใช้แก้วน้ำตุรกีนะคะ ก็ติ้งต่างไป1แก้วได้เลยนะคะ นมรสจืดนะคะ 1ถ้วยตวง น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชมีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าวได้นะคะ น้ำมันถั่วเหลืองได้ เกือบเกือบ1ถ้วยตวง ประมาณเศษ3ส่วน4ถ้วยตวงก็ได้เหมือนกัน ใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีหลายคนถามว่า อุ๊ยตายแล้วใช้เนยละลายได้ไหม ตัวนี้ยังไม่เคยลองนะคะ เพราะตัวนี้เป็นสูตรตุรกีแท้ๆ มีนาบอกเลยนะ เป็นสูตรตุรกีแท้ๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนสูตรเขา เนี่ยค่ะ แล้วก็คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนแรกว่าจะปั่นไม่ปั่นละ เดี๋ยวคนให้ดูเลยละกันว่าของมันง่ายจริงๆค่ะ แค่นี้เอง คือสิ่งสำคัญนะในการทำเค้กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กแบบไหน ไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยต้องตีให้ขึ้นฟู ถ้าสมมติว่าเราไม่แยกไข่ขาวไข่แดงนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผงโกโก้นะคะ ใส่แป้ง ใส่ผงฟูก็จบ แต่เราต้องร่อนนะ ผงโกโก้เนี่ยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ 1 2 ไม่พอ เดี๋ยวเราใส่อีก แล้วก็ 3 นะคะ ผงโกโก้ตักไปค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ มี FC บางท่านนะติงมาว่าช้อนโต๊ะมีนาเนี่ยกับช้อนโต๊ะสากลเนี่ยค่ะ มันไม่เท่ากัน มีนาจะบอกว่าสูตรมีนาเนี่ยนะ จะใช้ช้อนโต๊ะนี้หรือช้อนโต๊ะสากล มันจะมีความเหลื่อมล้ำกันไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีผลกระทบต่อตัวเค้กแต่อย่างใด หรือตัวขนมปังแต่อย่างใด เพราะว่ามีนาสอนให้ทุกคนดูแป้งดูเนื้อมันถูกไหม มันไม่ใช่ขนมปังมันไม่ใช่เค้กไทยที่ จะต้องเป๊ะๆสูตร ตัวนี้มันเป็นเค้กแบบ เค้กที่มันยืดหยุ่นได้ มีอะไรในบ้านก็จับมาทำ อะไรหมดก็ใส่อันนั้นแทน อะไรมีก็ใส่อันนั้นแทน ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีความเป๊ะ อย่าไปซีเรียสนะคะ กับการทำของ homemade นะ วานิลาค่ะ วานิลาผงเนี่ยแหละค่ะ ใครซื้อของมีนาไปนะคะ ใส่ไป1ซองได้เลยนะคะ หรือว่า5กรัม หรือใครจะใส่วานิลาน้ำลงไปก็ได้ ไม่มีปัญหา ผงฟู ผงฟูก็เหมือนกัน ใครซื้อของมีนาไปก็ใส่ไป1ซองได้เลย หรือประมาณ10กรัม ตัวนี้ผงฟูประมาณช้อนโต๊ะอ่ะ1ช้อนโต๊ะเลยแหละ บอกเลย ใส่ผงฟูไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครอยากได้ผงฟูนะคะ ติดต่อไปที่เพจได้เลยนะคะ inbox ไปหรือว่า add ไลน์มาเนาะ พวกผงฟูพวกยีสต์เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะร่อนทุกอย่าง เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่แป้ง คนคนคนก็เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ เราเปิดเตาอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างอุ่นไว้เลยค่ะ ไม่เปิดพัดลม ใครจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ แต่มีนาอบไม่เปิดพัดลม แป้งจะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ เดี๋ยวขอดูก่อน ในสูตรเขาบอกว่า2ถ้วยตวงนะ ใส่ไปก่อน 2แก้วหรือ2ถ้วยตวง มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ มีนาไม่มีแป้งเค้ก พูดถึงแป้งเค้ก เราผสมไอ้นี่ลงไปก็ได้นี่นาเนาะ ผสมแป้งข้าวโพดนะคะ ลงไป2ช้อนโต๊ะ ถ้าใครใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แต่มีนาไม่ผสมนะ มันจะทำให้ ออกมาเนื้อนุ่มกว่า ถ้าสมมติว่า ใครแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย ในการใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวนะคะ ตักออก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดสีขาวอะค่ะ ไป2ช้อนโต๊ะ และ รวบทุกอย่างให้เข้ากัน จะตีก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นอะ คน คนทุกอย่างเข้ากันตีสักหน่อยแล้วกัน กลัวแป้งมันเป็นเม็ด มีนาใช้ ในการทำแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะ ไม่ได้โม้เลยนะ 5 นาทีก็เตรียมเสร็จแล้ว ปั่นแค่นี้ค่ะ พอให้เค้กเขาเข้ากัน เนื้อได้ไหม เนื้อได้แล้วนะ เนื้อไม่อะไรเลยอะ ได้อยู่ ใครอยากได้เค้กเนื้อแน่นกว่านี้นะคะ เนื้อแน่นกว่านี้ก็เติม เนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะออกเป็นเหมือนครีมนวดผมแบบนี้ค่ะ เนี่ย ใครอยากได้เค้กเนื้อแน่นกว่านี้นะคะ ก็เติม แป้งลงไป มีนาจะเติมอีก1ช้อนโต๊ะ เพราะมีนาคิดว่ามันเหลวไปนิดนึง ใช้ประมาณนะคะ 2ถ้วยตวงนะคะ กับ สามารถเพิ่มได้อีก 1-2 ช้อนโต๊ะอะ บอกเลย แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ง่ายไหมง่าย ปาดขอบอ่างเขาหน่อยเนี่ย วิธีการปาดขอบอ่างของมีนา เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวใส่ถาดเลย มีนาใช้ถาดนะคะ ถาดประมาณเท่าไหร่ ถาดประมาณ 24 เซนคูณ 35 เซน ใครใช้ถาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ คือมันอยู่ที่ความหนาของเค้กนะคะ ใครอยากได้ความหนาของเค้กมาก ใช่ไหม ใครอยากได้ความหนาของเค้กมากนะคะ ก็ ใช้ถาดเล็กหน่อย ใครอยากได้เค้กบางๆ ก็ใช้ถาดใหญ่หน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยเค้กตัวเนี้ยควรจะบาง บางนิดหนึ่ง ไม่ควรหนามาก ควรจะหนาสุดประมาณนี้ค่ะนะคะ ควรจะหนาสุดประมาณนี้ แต่ว่ามีนาอยากทานให้มันประมาณนี้ แค่นั้นเอง จะได้ไม่เลี่ยน เสร็จแล้ว วันนี้มีเทลงไปเลยค่ะ เราจะอบที่ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม ตัวนี้นะ มีนาบอกเลยว่ามันอร่อย มาก ทุกคนจะแบบว่า อุ๊ยตายแล้ว ใส่น้ำมันซะขนาดนั้น มันต้องใส่ค่ะ มันต้องใส่ มันต่างกันยังไงกับเค้กบัตเตอร์ เค้กบัตเตอร์ใส่เนยเยอะกว่านี้อีก ลองทำดูนะคะ เราจะรู้ว่ามันอร่อยมาก มันจะเป็นเค้กที่แบบ ขึ้นโต๊ะของใครหลายๆคนเลยแหละในช่วงเทศกาลเนี่ย มันทำง่ายและทุกคนชอบ เกลี่ยค่ะ เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยให้เข้ากัน อยากได้2สีก็แบ่งทำ2สีค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะราดซอสเข้าไป เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะเค้กฉ่ำนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว มีนาจะอบแล้วนะ อบที่ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบนานเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะคะ ระหว่างที่เรารออบเค้กนะคะ ก็คือตั้งไฟ เอานมเนี่ยค่ะ นมสดรสจืด อ่ะ นมสดรสจืดนะคะ 1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งถ้วยตวง มีนาบอกเลยนะสูตรเนี้ยอร่อย ใครอยากจะลดน้ำตาลทรายลงไปก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เสร็จแล้ว น้ำมันพืช ทำไมต้องใส่น้ำมันพืชรู้ไหม เพื่อที่หน้าขนมก็จะมีความมัน อยากตัดออกก็ตัดนะคะ ตรงเนี้ย เศษ1/4ถ้วยตวง ก็คือเกือบเกือบเศษ1/4ตัวนี้นะคะ น้ำมันถ้าใครแบบว่าไม่อยากให้เค้กมีความมันตายแล้วฉันคิดว่าน้ำมันเยอะไป จะตัดก็ตัดออกนะคะ จะเป็นเศษ1/8ถ้วยตวงก็ได้ หรือเศษ1/4ถ้วยตวงก็ได้ มีนาใส่ไปเศษ1/4ผงโกโก้ค่ะ 2ช้อนโต๊ะ พอดีอ่ะ หมดพอดี 2ช้อนโต๊ะ อ่ะ เสร็จแล้ว คนค่ะ แล้วก็จนเขาเดือดนั่นแหละ เราไม่ต้องคนจนเขาเดือดนะ คือเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนก็ได้ค่ะ เราค่อยมาตั้งไฟ แต่ว่าเผอิญมีนาก็จะทำให้มันเสร็จเร็วๆนะ ก็คือตั้งไฟเลย คนให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็รอจนเขาเดือด แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย นี่เป็นสูตรตุรกีนะคะ ถ้าใครไม่เปลี่ยนสูตรเขาว่าจะดีมาก เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลย ทิ้งไว้ให้เขาอุ่นๆค่ะ ทิ้งไว้แบบเนี้ย อบเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย 22 นาที นี่ค่ะ หน้าเค้กเขาจะแตก อย่ามาท้าว่าทำไมหน้าเค้กเขาแตก เพราะว่าไฟมีนาแรงนะคะ ไฟมีนา คือไม่เสมออะ ไฟมีนาแรงนั่นเอง อบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ มีนาอบ 22 นาที ทิ้งมาให้เขาอุ่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาราดซอสกัน แค่อุ่นๆนะ ทิ้งไว้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ให้เขาอุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเราตัดเลย เพราะว่าถ้าเราราดซอสเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปไม่ถึงข้างล่าง มีนาจะตัดแบบไหนก็ได้ ใช้ถาดใหญ่กว่านี้หน่อยก็ดีนะคะ ถาดใหญ่กว่านี้มันจะได้แบบบางกว่านี้หน่อย เนี่ยค่ะ ตัดให้มันเป็นชิ้นๆ ชิ้นที่เราจะเสิร์ฟอะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำซอสที่เราทิ้งไว้อุ่นๆนะคะ กับเค้กอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะ เราจะราดน้ำซอสตัวนี้ค่ะลงไป ราดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวจ้า ราดลงไปให้ฉ่ำ เขาถึงเรียกว่าเค้กฉ่ำไงคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะตัวเนี้ย น้ำมันเนี่ยมันจะทำให้ตัวหน้าขนมเค้กอ่ะมันเงาค่ะเวลาเสิร์ฟ ราดลงไปเลยค่ะ ที่ราดก็น่ารักใช่ไหม ราดไปให้หมดไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดูดน้ำเข้าไป นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาดูดน้ำเนี่ยเข้าไปให้หมด แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็น เสร็จแล้วเราหาพลาสติกคลุม หลังจากเย็นแล้วนะ หาพลาสติกคลุมไว้ เอาไปแช่ตู้เย็น2ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ พอทิ้งไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะห่อพลาสติกแรปนะคะ ก็คือปิดเขานั่นแหละ ใส่ถุงพลาสติกก็ได้ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาแบบว่า เย็นๆหน่อยอะ กินเย็นๆจะอร่อย แต่ว่าตอนเนี้ย ใครจะกินตอนอุ่นๆก็ได้ ถ้าใครชอบกินเค้กแบบอุ่นนะคะ ถ้าหน้าหนาวนะ กินเค้กแบบอุ่นก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง สามารถตักออกมาแล้วก็ตกแต่งหน้าแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ แต่ว่ามีนาจะเสิร์ฟตอนเค้กเย็นแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ หาอะไรปิดด้วยนะ เราต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เค้กพวกนี้ค่ะ คือถ้าแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ย รสชาติคือเขาจะแน่นขึ้น เขาจะนุ่มขึ้น และเขาจะอร่อยขึ้น ตัวนี้นะ ถ้าเราแช่ตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเราจะตกแต่งด้วย เนี่ยค่ะ หัวบีบแบบไหนก็ได้ มีนาใช้หัวบีบรัสเซียนะ ตกแต่งด้วย เนี่ยค่ะ เก็บน้อยๆแบบนี้ วางลงไปแบบนี้ ได้แล้วนะคะ เค้กอร่อยๆ ทำง่ายๆค่ะ รสชาติแบบเนื้อบ brownies ที่ทุกคนควรลอง เนื้อเขาจะฉ่ำๆค่ะ เนี่ยเนื้อเขาจะฉ่ำๆ รสชาติจะคล้าย brownies เลย อร่อยจริงอยากให้ทุกคนลองชาน เราจะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้นะคะนี่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเม็ดสีๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ สตรอเบอรี่สักลูก เป็นไงคะ เค้กฉ่ำนะคะ รสชาติ brownies เลยแหละ มีนาขอบอก นี่เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกชายแล้วค่ะ ชาน